กลับเข้ามาติดตามข่าวกันต่อนะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมทาง Facebook Live ทักทายมาจากทั้งศรีสะเกษนะคะ
ครับ อะฮะ
หาดใหญ่
ครับ
นครสวรรค์
อา
เยอะดีคุณ <laughs> หลากหลายมากเลยนะคะก็ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านท่านเป็นยังไงเนี่ยบอกเราได้นะคะบางที่นั้นอาจจะลมเย็นสบายบางที่อาจฝนกำลังจะตกบางที่อาจจะแดดร้อนนะคะ
ครับ ครับ อะฮะ
อยู่ที่ไหนก็รับชมเราได้หมดเลยนะคะ
ครับ
ไปดูวันนี้ค่ะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไปทำบุญครบรอบวันเกิด 53 ปีแล้วนะโดยไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชนะคะโดยนายอภิสิทธิ์นั้นเดินทางไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเพื่อจะเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อถวายเครื่องสักการะแล้วก็รับพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะก็จะเห็นว่ามีแกนนำพรรคอดีตสสแล้วก็สมาชิกพรรคนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะไปร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์คุณเกียรติสิทธีอมรอันนี้เจ้าบ่าวหมาดๆ
ครับ
<laughs> นะคะ
อืมครับ
คุณชำนิศักดิเศษคุณกรณ์จาติกาวนิชน่าผู้ว่ากทมไปด้วย
ครับ
คุณอัศวินขวัญเมืองนะก็ไปด้วยนะคะคุณอภิสิทธิ์ถวายดอกไม้สักการะแด่พระพรหมมุนีเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชโดยพระพรหมมุนีนั้นได้มอบหนังสือ ธรรมเทศนาเรื่องบุญพร้อมกับมอบเหรียญพระที่ระลึกให้กับนายอภิสิทธิ์แล้วก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนี้เอากุหลาบชมพูไปให้เลยคุณ
ผู้ว่าราชการผู้ว่ากทม
ผู้ว่ากทมผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขออภัยเอากุหลาบชมพูไปให้มีนัยยะอะไรไหมกุหลาบชมพูสื่อถึงอะไร
ครับ อวยพรวันเกิด
อ๋อโอเค
ครับ
บอกว่าขอให้คุณอภิสิทธิ์มีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งเดี๋ยวนะคนนี้มาตามคำสั่งมาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม แซวเล่นค่ะแซวเล่น
อะฮะ
วันนี้วันเกิดครบรอบ 53 ปีคุณอภิสิทธิ์ก็เลยมอบของขวัญให้ประชาชน
อะไรครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อนๆสามารถติดตามพูดคุยกับผมได้ตามช่องทาง
LINE แอปพลิเคชัน LINE ที่จะเอาไว้พูดคุยกัน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้ยินไม่ผิดเพื่อนๆเหรอ
เพื่อนๆค่ะ
อ๋อเพื่อนๆ add LINE
ให้เพื่อนๆ add ไลน์ไงก็ภาษาวัยรุ่นไงคุณทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือมันจะมีคุณถามดิฉันที่ค่ะว่าเอ๊ะมันเป็นไลน์ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
อา
เดี๋ยวนี้มันจะมี2แบบค่ะไลน์ส่วนตัวก็คือว่ามันต้อง
ครับ
add friend กันก่อนถึงจะส่งข้อความพูดคุยกันได้
อะฮะ
แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ร้านค้าหรือว่าพวกบรรดา ธุรกิจต่างๆเอาไว้ใช้
อ๋อครับ
คือเหมือนเป็นแฟนเพจจะเป็นแฟนเพจในไลน์คุณ
อะฮะ
ต้องกด add ก่อนแล้วก็มีปุ่มแชทอีกอันนึงจริงๆแล้วคุณสามารถแชทโดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม add ก็ได้
อ๋อครับ
แต่ดิฉันก็ลองไม่ใช่ดิฉันทีมงานก็ลอง
อือฮึ ไม่คุณหลุดไปแล้วยอมรับไปเถอะว่าคุณลองเอง
ดิฉันก็ลองไงคะ
คุณกิติมาส่งไปเรียบร้อย
ค่ะ
ฮะ
ไม่เห็นมีใครตอบดิฉันกลับมาเลยอะ
เดี๋ยวผลเป็นยังไง คุณกิติมาเนี่ยส่งไปก่อนที่จะเข้าข่าวเที่ยงตอน
ใช่อยาก
11 โมงเศษๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้ไงคะว่าเนี่ยสวัสดีครับมีรูปคุณอภิสิทธิ์นี้
ฮะ อ่าฮะ
อาจจะแบบบางคนถ้าเกิดว่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลเป็นแฟนของอาร์เซนอลก็อาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะส่งไปเท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อนี่เป็นคำแนะนำว่า
นี่ไงแกใส่
ถ้าเลือกทีมแบบนี้เดี๋ยวคนที่เขารักทีมอื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาจะรู้สึกเหมือนกัน
เขาจะรู้สึกว่าเขาจะไม่เข้าไปคุย
ครับ
ดิฉันก็ส่งไปไงคุณไม่รู้เขาจะขึ้นภาพให้เราหรือเปล่านะคะ
อ่าฮะ
ส่งไปปรากฏว่าไม่อ่านยังไม่อ่านเลยคุณเนี่ย
จนถึงขนาดนี้ฮะ
ยังไม่อ่าน ดิฉัน
อ๋อนี่เป็นคำแนะนำตัวเนี่ยนะครับพอเข้าไปก็จะเจอคำแนะนำตัวแบบนี้
ค่ะใช่ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ใช่ค่ะ
นะ
ดิฉันส่งไลน์สวัสดีวันพฤหัสบดีขอให้มีโชคมีชัยนะเจ้าคะไป ก็ไม่เห็นตอบดิฉันกลับมาเลย
ทีมงานคุณอภิสิทธิ์คุณกิติมาน้อยใจอุตส่าห์ส่งไปทดลองยังไม่มีคนอ่านจนถึงขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ ก็คือเอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคุณ
นะครับ ฮะ
และอย่างนี้คือเข้ามาได้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นงานหนักค่ะ
ก็พูดคุยได้นะพูดคุยได้
เป็นงานหนักค่ะ
เพราะนอกจากคุณอภิสิทธิ์แล้วจะมีทีมงาน
อ๋อคอยคัดกรอง
คอย ดูแลด้วยนะครับไปดูเรื่องนี้กันนิดหนึ่งวันนี้เปิดการจราจรตามปกติละสะพานที่ใช้กลับรถเข้าไปที่สนามบินดอนเมืองเพราะทดลองมาครบทุกช่วงเวลาละ 3 วันที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรกันบ้างตอนนี้มีการประชุมแล้วก็สรุปผลกันอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นการพูดง่ายๆคือเหมือนฟังประชามติอะค่ะว่าไม่ใช่ฟังประชามติฟังความคิดเห็น
ครับ ประชาพิจารณ์
ประชาพิจารณ์ของแต่ละท่านที่มันหนักหนาสาหัสมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณพัฒพิชาราชรินก็ไปร่วมทำประชาพิจารณ์กับเขาด้วยไปสังเกตบรรยากาศด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรที่กรมทางหลวงค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณพัฒพิชากันนะคะคุณพัฒพิชาสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในวันนี้นะคะทางสำนักงานทางหลวงที่ 13 กรุงเทพพร้อมด้วยแขวงทางหลวงกรุงเทพและสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงนะคะได้เปิดรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนในโครงการก่อสร้างสะพานขาเข้าอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานดอนเมืองกิโลเมตรที่ 24+279 ทางหลวงหมายเลข 31 ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดช่วงคอขวดโดยบรรยากาศภายในงานนะคะมีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลากหลายหน่วยงานเข้าร่วมด้วยค่ะโดยนายมนตรีเดชาสกุลสมนะคะผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่
อะไรอ่ะ
13 กรุงเทพได้กล่าวว่าภายหลังจากที่ได้ทดลองปิดการจราจรไปเพื่อประเมินสภาพการจราจรก่อนเริ่มการก่อสร้างโครงการปรับปรุงสะพานทางขาเข้าท่าอากาศยานดอนเมืองตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจวิภาวดีและกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะโดยการทดลองปิดถนน สะพานขาเข้าบนถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณ สะพานขาเข้าอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะจะปิดตั้งแต่กิโลเมตรที่ 23+800 ไปจนถึงกิโลเมตรที่ 24+400 รวมระยะทางกว่า 600 เมตรนะคะซึ่งในช่วงระยะเวลา 3 วันที่ทำการทดลอง จะแตกต่างกันนะคะคือในวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะวันแรกของสัปดาห์ได้ทดลองปิดในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาส่วนในวันที่ 1 สิงหาคมนะคะจะปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 4 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาส่วนวันสุดท้ายของการทดลองนะคะคือเมื่อวานที่ผ่านมาได้ทดลองปิด 24 ชั่วโมงค่ะคือตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 1 สิงหาไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 2 สิงหาคมเพื่อที่จะดูผลกระทบในทุกด้านที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะได้ทำการสิ้นสุดการทดลองปิดไปแล้วเร็วกว่ากำหนดในเวลา
ค่ะ
19:15 น.เนื่องจากว่ามีอุปสรรคมีฝนตกลงมามีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีน้ำท่วมขังเกิดขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
จึงทำให้ปิด สิ้นสุดการทดลองเร็วกว่ากำหนดนะคะ โดยการทดลองปิดสะพานนะคะได้ประเมินถึงค่าความเร็วของรถที่วิ่งผ่านจุดทดลองแล้วก็ปริมาณรถที่ผ่านจุดทดลองรวมไปถึงพฤติกรรมการใช้รถของประชาชนนะคะซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการประมวล
ครับ
ผลสรุปของการทดลองนะคะยังไม่มีผลสรุปออกมาแต่ว่าเบื้องต้นค่ะภาพรวมการจราจรในช่วงของการปิดสะพานยังเป็นปกตินะคะโดยในส่วนของปริมาณรถที่ใช้บนถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยค่ะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
180,000 คันต่อวันซึ่งเทียบเท่ากับวันปกติก่อนการปิดทดลองนะคะแสดงให้เห็นถึงประชาชนเนี่ยมีการรับรู้รับทราบว่าจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะระหว่างการทดลองยังพบว่าไม่มีการร้องเรียนจากผู้โดยสารของท่าอากาศยานดอนเมืองถึงเรื่องของการตกเครื่องและไม่มีการเกิดอุบัติเหตุหรือการฝ่าฝืนใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
สำหรับการก่อสร้างนะคะจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน1ปีโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนของปีนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนของปี 2561 โดยแผนการก่อสร้างในช่วงแรกตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะจะทำการรื้อย้ายสาธารณูปโภคทั้งหมดก่อนจะดำเนินการก่อสร้างตามแผนซึ่งหากไม่มีปัญหาและไม่ติดขัดด้านสาธารณูปโภคก็เชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ค่ะซึ่งการ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อสร้างนะคะจะทำการติดป้ายแนะนำป้ายเตือนสัญญาณไฟและที่กั้นแนวก่อสร้างเพื่อความปลอดภัยของประชาชนตามระเบียบทั้งหมดค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ซึ่งการก่อสร้างนะคะจะดำเนินการในช่วงระยะเวลากลางคืนตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึงตี 5 แต่ถ้าหากว่าการจราจรนั้นติดขัดมากจะดำเนินการในเวลา
ครับ
5 ทุ่มไปจนถึงตี 4เพื่อให้กระทบต่อการจราจรน้อยที่สุดค่ะ
ครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังจะค่ะ
ขอบคุณครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรที่สำคัญอีกครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะโดยจะมีผู้แทนจากผู้บัญชาการกองบังคับการตำรวจจราจรสถานีตำรวจวิภาวดีสนข.และผู้อำนวยการเขตดอนเมืองและเขตหลักสี่รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อเข้าร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อวางแผนการจราจรด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณภาพิชา
ครับ นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ ก็ไปดูกันที่กรณีของเปรี้ยวกันบ้างนะฮะที่
ค่ะล่าสุด ตำรวจภูธรเขาสวนกวางส่งสำนวนให้ศาลจังหวัดขอนแก่นสั่งฟ้องเปรี้ยวกับพวกแล้วนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.เขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนำสำนวนคดีส่งศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง5คนแล้วนะคะโดยพลตำรวจตรีธนศักดิ์ ฤทธิเดชไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนบอกกับนิว18ว่าพนักงานสอบสวนนั้นส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด5คนนะคะข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ลอบฝังซ่อนเร้นหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย ส่วนนางสาวจิดารัตน์หรือเบนซ์พนักงานสอบสวนนั้นส่งฟ้องในข้อหารับของโจรค่ะโดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ระบุว่าพนักงานสอบสวนนั้นรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วนะคะทั้งพยานบุคคลสอบปากคำทั้งหมดเนี่ย35 ปากผลการตรวจ DNA ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์โดยพยานหลักฐานทั้งหมดนั้นเป็นรายละเอียดที่อยู่ในสำนวนคดีจำนวนกว่า800 หน้าคุณถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเพื่อจะให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดค่ะ
ครับ ครับ เอาละฮะ พักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าผู้ที่ใช้บริการแท็กซี่ข่าวดีเปิดตัวแล้วเดี๋ยวภายในปีนี้ไม่เกินพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะได้ใช้กัน
ค่ะ แท็กซี่โอเค
ที่มี GPS ไม่ปฏิเสธผู้โดยสารแล้วก็ยังมีแท็กซี่
อ่ะฮะ จริงเหรอ
VIP ด้วยเนี่ยนะครับเอาละเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามครับ
ค่ะ